ช่วงนี้มาดูความคืบหน้านะคะ เกี่ยวกับแนวทางการปรับปรุงแก้ไขระบบการบินของไทยกันบ้างนะคะ ล่าสุดเองรัฐบาลก็ได้เร่งนะคะ ปรับปรุงแก้ไขนะคะ ระบบการบินของไทยค่ะ ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ICAO ทุกด้าน ซึ่งขณะนี้ก็มีความคืบหน้าไปมากแล้วนะคะ โดยจะเร่งให้แล้วเสร็จตามกรอบเวลาที่ถูกกำหนดไว้พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย ถึงความคืบหน้าการปรับปรุงและแก้ไขสถานการณ์ด้านการบินของไทย ให้สอดคล้องกับมาตรฐานขององค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศ หรือ ICAO ว่าล่าสุดการประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้มีการดำเนินการกำหนดกรอบอัตรากำลังพนักงานราชการ และอัตราค่าตอบแทนพนักงานในกลุ่มงานเชี่ยวชาญพิเศษ กลุ่มงานวิชาชีพเฉพาะ และกลุ่มงานเทคนิคพิเศษ เพิ่มขึ้นกรณีพิเศษจำนวน 48 อัตรา ของกรมการบินพลเรือน ให้ปรับปรุงโครงสร้างบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานด้านการบินพลเรือนตามข้อเสนอแนะของ ICAO ที่ให้แยกบทบาทการกำกับดูแลออกจากบทบาทด้านการปฏิบัติอย่างชัดเจน โดยให้กระทรวงคมนาคมเป็นหน่วยงานด้านนโยบาย และให้จัดตั้งสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศ เป็นหน่วยงานกำกับดูแลจัดตั้งกรมท่าอากาศยาน เป็นหน่วยงานด้านการปฏิบัติการ แทนกรมการบินพลเรือนเดิม และปรับปรุงหน่วยงานด้านการสอบสวนอากาศยานประสบอุบัติเหตุ เป็นหน่วยงานกลางที่เป็นอิสระจากหน่วยงานกำกับดูแล โดยให้ขึ้นตรงต่อสำนักนายกรัฐมนตรีนอกจากนี้ให้แก้ไขกฎหมายให้สอดคล้องกับมาตรฐานของ ICAO ซึ่งเป็นกรณีแรก คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอนของระบบราชการปกติ แต่ให้กรณีหลังต้องมีการดำเนินการอย่างรวดเร็ว จึงจำเป็นต้องอาศัยอำนาจของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ตามมาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ออกคำสั่งเพื่อให้มีการดำเนินการอย่างเร่งด่วน แก้ไขปัญหาตามเงื่อนเวลาที่ ICAO กำหนดไว้ทั้งนี้การพิจารณาจะมีผลอย่างไรรัฐบาลไม่อาจก้าวล่วง เพราะถือว่าทำได้ดีที่สุดแล้ว